ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระชาลีวังสะทโร โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
เจริญพรทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาบูชาพระพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธสาภควโต บุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ก่อนที่เราจะมา เอาบุญใหญ่กัน นะครับด้วยการกล่าว คำถวายรัตนบุปผาเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เราจะได้มาเตรียมความพร้อมด้วยการหลับตาทำสมาธิ เตรียมภาชนะใจของเราให้ใส จะได้ รองรับบุญใหญ่ได้อย่างเต็มที่กันนะครับ ก็ให้ทุกคนหลับตาพอสบายๆ ทำใจใสๆ สบายๆ ทำความรู้สึก ระลึกรู้ว่าเรากำลังจะทำบุญเอาบุญใหญ่ ด้วยการบูชาบุญยสถาน คือพระมหาธรรมกายเจดีย์ ให้นึกถึง พระมหาธรรมกายเจดีย์เหมือนว่าเรา ได้มาบูชาด้วยตัวของเราเอง ได้ยืนอยู่ต่อหน้า พระเจดีย์ของเราเองเลย แล้วก็แวดล้อมไปด้วยดอกไม้ของหอม รัตนบุปผา เหมือนที่เวลาเรามาวัด มาทำบุญมาบูชาเจดีย์ ด้วยดอกไม้ของหอมเช่นนั้น เพราะว่าแม้เราจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน หรือว่าที่อื่นใด เพียงแค่เราหลับตา ส่งใจมาบูชา ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา อานิสงส์ก็จะได้มากมายมหาศาลเช่นเดียวกัน ฉะนั้นให้เราทำใจใสๆ มีความปลื้มใจเหมือนเราได้มาบูชาด้วยตัวเอง และอานิสงส์ของการบูชา เจดีย์ ด้วยดอกไม้ของหอมมากมาย ด้วยจิตใจที่เลื่อมใส อานิสงส์บุญใหญ่นี้จะเชื่อม เป็นผังสำเร็จ ให้ไปปรับปรุงแก้ไขชีวิต ผังชีวิตของเรา ให้มีความสมบูรณ์มีความพร้อมมากขึ้น ทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ เพราะการบูชาเจดีย์ พระมหาธรรมกายเจดีย์ เหมือนการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับพระองค์ไม่ถ้วน อย่างน้อยก็เป็น1 ล้านพระองค์เป็นต้น ที่มีพระธรรมกายประดิษฐาน อยู่บนพระเจดีย์ การบูชาพระพุทธเจ้าแม้เพียงองค์เดียว อานิสงส์ก็มากมายมหาศาลเหมือนที่เราได้ยินได้ฟังกันมา แต่นี่บูชาเป็นล้านพระองค์ แล้วที่มหาปูชนียาจารย์ท่านอาราธนามามากมายกว่านั้น อานิสงส์ก็จะเป็นอจินไตย ยิ่งเรามีจิตที่เลื่อมใส ศรัทธา บุญนี่ก็จะได้หลายฟ้าครอบเลยทีเดียว ฉะนั้นให้เรามีใจ มีความพร้อม มีใจที่พร้อมตั้งมั่น อยู่กับบุญที่เราจะทำในวันนี้ ในช่วงพิธีกรรมเราจะได้ เปล่งวาจาออกมา จากใจ ที่ใสๆ คำกล่าวเราจะได้มีความศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพ ทับทวี ในช่วงนี้ก็เตรียมใจนิ่งๆ เบาๆ สบายๆ ใจที่นิ่งจะรองรับบุญใหญ่ได้มาก เป็นภาชนะที่พร้อม นิ่งๆ ใสๆ แล้วเมื่อกายวาจาใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญพิธีกรดำเนินรายการต่อไป
ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์สำหรับผู้แทนนำกล่าวถวายในวันนี้คือกัลยาณมิตรณัฐพรแคนเสาเรียนเชิญค่ะหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับท่านประธานนำกล่าวนะครับกัลยาณมิตรณัฐพรแคนเสานะครับหรือว่าน้องทีมนะครับ แล้วก็ ท่านผู้มีบุญทุกท่านเลยที่มาร่วมการเอาบุญใหญ่ในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าการบูชาเจดีย์นี่โอ้โหอานิสงส์ บุญมหาศาลทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็น บังเกิดขึ้นได้ยากครับการบังเกิดขึ้นของพระมหาธรรมกายเจดีย์ ต้องมีวิชาธรรมกาย ต้องมีพระผู้ปราบมารนะครับมีหมู่คณะ ถึงจะ ชะลอลงมาได้จากแดนไกล เหมือนที่เราเคยได้ยินใช่ไหมครับ แล้วก็พระมหาธรรมกายเจดีย์นี่ ถือว่าเป็นเจดีย์หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเจดีย์หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีอานุภาพมีอานิสงส์มาเพราะว่า ถ้าในทางหยาบๆที่เราเห็นใช่ไหมก็คือประดิษฐานพระธรรมกายประจำตัว นะครับ กว่า1 ล้านพระองค์นะครับ อันนี้อานิสงส์จากการบูชานะครับการกราบไหว้พระเจดีย์แค่ครั้งเดียวนี่โอ้โห บุญใหญ่มากนะครับฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราได้มารู้จักพระธรรมกายแล้วนะครับได้มาเจอพระมหาธรรมกายเจดีย์แล้วเนี่ย ทุกๆวันเนี่ยเราควรจะบูชา นะครับห้ามขาด นะครับถ้าวันหนึ่งแต่ละวันเนี่ยเราไม่ได้บูชาเจดีย์เนี่ยรู้สึกว่า ขาดทุนนะครับ อุตส่าห์เกิดมาในช่วงเวลาที่มีพระมหาธรรมกายเจดีย์แล้วเนี่ย ก็ควรจะบูชานะครับเป็นบุญใหญ่ และการบูชาด้วยดอกไม้ของหอมนะครับที่เราได้มากล่าวคำถวายด้วยกันเนี่ย จะทำให้เรามีผิวพรรณผ่องใสงดงาม นะครับดุจดอกไม้ นานาประการนะครับ แล้วก็มีหน้าตาอ่อนกว่าวัยตลอดเวลาเพราะว่าอะไรนะครับดอกไม้ที่เราน้อมบูชานี่ จะคงความสดใหม่เสมอ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมีผู้มีบุญคอยเปลี่ยน ไม่ให้เหี่ยวเฉา นะครับฉะนั้นการบูชาเนี่ยเหมือนเวลาบูชาหิ้งพระใช่ไหมครับ บูชาเจดีย์เนี่ย ถ้าดอกไม้ไม่เคยเหี่ยวเฉาคือเราเปลี่ยนใหม่เสมอเนี่ยอานิสงส์เราก็จะมีผิวพรรณงดงาม เสมอเลยนะครับ และการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยที่เป็น ศูนย์รวม ของบุญบารมีทั้งหลายความบริสุทธิ์ทั้งหลายเนี่ย จะมีความสมบูรณ์พร้อมทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์เลยนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับในฐานะตัวแทนคณะสงฆ์ที่หลวงพี่ได้มา รับคำกล่าวถวาย รัตนบุปผาเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์นะครับ ก็ขออาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง และบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ อันมีพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเป็นต้นเป็นประธาน และอำนาจบุญบารมีที่ทุกท่าน ได้มาร่วมกันประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ กล่าวคำถวายรัตนบุปผาเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ขออำนาจบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลรวมกันเข้า ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้ท่านผู้มีบุญทุกท่าน เป็นผู้ที่ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปทวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์พร้อมไปด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานและวิชาธรรมกาย และเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาก็ให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้รู้แจ้งแตกฉานในวิชาธรรมกายไปสุดรู้สุดญาณที่หลวงปู่หลวงพ่อคำเขียนได้บรรลุ อย่างถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ความปรารถนาใดๆที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นกุศลเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานั้นๆจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และด้วยอานุภาพแห่งพระมหาธรรมกายเจดีย์จงทุกท่านทุกประการเทอญ ก็ถ้าท่านใดสะดวกนะครับเรียนเชิญเวียนพระทักษิณส่งใจมา ต่อจากนี้พร้อมส่วนกลางนะครับ บูชาพระพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระชาลี วังสะทโร โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ทุกท่านได้บุญเยอะๆ ให้ได้ที่สุดแห่งความดี ที่สุดแห่งบุญบารมี ที่สุดแห่งความบริสุทธิ์ในทุกสิ่งทุกประการเทอญ